RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภาเวชเช่นเคยนะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live ค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังรายการ Side Story นะคะในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะเช่นเคยนะคะช่วงนี้ก็มีเรื่องของประโยชน์ของชาอูหลงที่ช่วยลดน้ำหนักลดความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็มะเร็งมาฝากกันค่ะ ส่วนช่วงที่สองเป็น New Story ค่ะมาติดตามรายงานการสำรวจมาตรฐานการเรียนรู้ของวัยรุ่นทั่วโลกที่ชี้ว่าทักษะด้านคณิตศาสตร์และทักษะการอ่านของวัยรุ่นลดลงไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ คุณฟังกันในช่วงของ Daily Story ช่วงนี้มีประโยชน์ของชาอูหลงที่ช่วยลดน้ำหนักลดความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็มะเร็งมาฝากกันค่ะคุณฟังคะชาอูหลงนั้นเป็นชาจีนที่มีการบริโภคอย่างยาวนานชาอูหลงแม้จะเป็นชาที่ได้รับความนิยมในการบริโภคน้อยแต่ชาอูหลงเป็นชาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายๆด้านนะคะอย่างเช่นมีส่วนช่วยในการเพิ่มการเผาผลาญช่วยลดความเครียด ช่วงนี้เลยจะพาทุกคนไปรู้จักประโยชน์ของชาอูหลงชาจีนรสชาติชุ่มคอแถมมีดีที่กลิ่นหอมกันนะคะ ชาอูหลงนั้นเป็นชาที่ได้รับความนิยมในประเทศจีนและไต้หวันการดื่มชาและการชงชานั้นถือเป็นวัฒนธรรมในแถบเอเชียทำให้ผู้คนได้พบปะสังสรรค์กันนะคะแม้ว่า ชาแต่ละชนิดจะได้มาจากพืชชนิดเดียวกันแต่กรรมวิธีในการเก็บเกี่ยวการแปรรูปก็ทำให้ชาแต่ละชนิดมีความพิเศษที่แตกต่างกันนะคะชาอูหลงนั้นเป็นชาที่ผ่านกระบวนการหมักเพียงบางส่วนซึ่งจะเริ่มจากการนำใบชาที่เก็บเกี่ยวได้ไปผึ่งแดดนาน ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีหลังจากนั้นก็นำใบชาไปผึ่งต่อในร่มพร้อมทั้งเขย่าให้ใบชาช้ำซึ่งถือเป็นการหมักเพียงบางส่วน ชาอูหลงเป็นชาที่มีปริมาณคาเฟอีนใกล้เคียงกับชาเขียวคือประมาณ สิบถึงหกสิบ มิลลิกรัมต่อถ้วย หรือประมาณ แปด ออนซ์นะคะ ก็มีปริมาณวิตามิน แร่ธาตุ และก็สารต้านอนุมูลอิสระอีกหลายชนิด เช่นเดียวกับชาดำแล้วก็ชาเขียว นอกจากนี้นะคะ ชาอูหลงก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่า โพลีฟีนอลนะคะ อย่างเช่น ทิฟลาวิน ทีรูบิจิน แล้วก็สาร อี จี ซี จี นะคะ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกหนึ่งชนิดที่พบในชาเขียวเช่นกันค่ะ สารเหล่านี้ล้วนเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งสิ้นค่ะ ชาอูหลงนอกจากจะเป็นชาที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวให้ความชุ่มคอแล้ว ชาอูหลงยังเป็นชาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจ มีส่วนช่วยในการป้องกันโรคเบาหวาน ดีต่อสุขภาพกระดูก แล้วก็มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ที่สำคัญชาอูหลงเป็นชาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ ข้อแรกเลยก็คือสุขภาพหัวใจ มีการศึกษาแล้วนะคะว่าชาอูหลงเป็นชาที่มีความเกี่ยวข้องในการลดระดับคอเลสเตอรอล ซึ่งระดับคอเลสเตอรอลที่สูงอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ค่ะ ที่สำคัญมีการพิสูจน์แล้วว่าชาอูหลงมีส่วนในการปกป้องหัวใจ จากการศึกษาพบว่าผู้ที่ดื่มชาอูหลงอย่างน้อย สิบ ออนซ์ต่อสัปดาห์มีระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์แล้วก็คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีลดลง และจากการศึกษาในหนูทดลองที่ได้รับอาหารที่มีปริมาณไขมันและมีน้ำตาลสูง พบว่าหนูที่ได้รับสารสกัดจากชาอูหลงมีปริมาณไขมันในช่องท้องน้อยกว่าหนูที่ไม่ได้รับสารสกัดจากชา ส่วนหนูที่ได้รับสารสกัดจากชาเขียวนอกจากจะช่วยลดปริมาณไขมันแล้ว ยังบริโภคปริมาณแคลอรี่ที่น้อยลงด้วยค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในการศึกษาผู้ใหญ่ชาวจีนที่มีน้ำหนักเกินและเป็นโรคอ้วน พบว่าผู้ที่มีการบริโภคชาอูหลง สามร้อย มิลลิลิตร วันละสี่ครั้ง หลังจากผ่านไป หก สัปดาห์ ผู้เข้าร่วมมากกว่าครึ่ง น้ำหนักลดลงมากกว่า หนึ่ง กิโลกรัม การดื่มชาอูหลงนั้นก็มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญ ส่วนการดื่มชาเขียวหนึ่งถ้วยต่อวันนั้นช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างมีนัยสำคัญจากการศึกษาในผู้หญิงชาวจีนนะคะ พบว่าการดื่มชาเขียว ชาดำ หรือชาอูหลง มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งรังไข่ที่ลดลงค่ะแต่อย่างไรก็ตามจากข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติก็มีงานวิจัยที่ไม่เพียงพอที่จะบอกนะคะว่าการดื่มชาช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งได้ค่ะ ในส่วนประกอบหลายๆอย่างที่มีอยู่ในชานั้นมีประโยชน์ต่อการทำงานของสมอง มีส่วนช่วยรักษาการทำงานของสมองและป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ จากการวิจัยแสดงให้เห็นว่าสารทีอานีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในชาอาจจะช่วยเพิ่มการทำงานของสมองและคลายความวิตกกังวลได้นะคะ คุณฟังคะชาอูหลงนั้นก็เป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยฟลูออไรด์ด้วยนะคะ ซึ่งช่วยให้เคลือบฟันให้แข็งแรงได้ค่ะ นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในชาอูหลงก็มีส่วนช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟันได้นะคะ จากการศึกษาชิ้นหนึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ดื่มชาดำ ชาเขียว หรือชาอูหลงทุกวันในช่วง สิบ ปีก็ทำให้มีความหนาแน่นของกระดูกโดยรวมสูงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความหนาแน่นของกระดูกที่สูงขึ้น อาจลดความเสี่ยงของกระดูกหักได้ค่ะ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการตรวจสอบความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างชาอูหลงและก็การหักของกระดูก คุณฟังคะ ชาอูหลงนั้นเป็นชาชนิดหนึ่งที่มีปริมาณคาเฟอีน หากมีการบริโภคที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวล ปวดหัวนอนไม่หลับ หัวใจเต้นผิดปกติ แล้วก็บางครั้งอาจจะทำให้เกิดปัญหาความดันโลหิตสูงในบางคนได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ การบริโภคสารต้านอนุมูลอิสระอย่างโพลีฟีนอลมากเกินไปอาจจะทำให้พวกมันทำหน้าที่เป็น โปรออกซิเดนต์ซึ่งเป็นการเร่งให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้นะคะ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพ การบริโภคส่วนเกินอาจจะเกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารเสริมโพลีฟีนอลค่ะ ส่วนใหญ่แล้วไม่น่าจะเกิดจากการดื่มชาเพียงอย่างเดียวนะคะ นอกจากนี้สารฟลาโวนอยด์ที่พบได้ในชายังสามารถจับกับธาตุเหล็กที่พบในอาหารจากพืช ซึ่งจะช่วยลดการดูดซึมจากระบบย่อยอาหารได้ สิบห้าถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผู้ที่มีปัญหาระดับธาตุเหล็กต่ำควรหลีกเลี่ยงการดื่มชาพร้อมมื้ออาหารและควรเลือกบริโภคอาหารที่มีวิตามินซีสูง ผู้ช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการในช่วงของ News Story ค่ะ มาติดตามรายงานสำรวจมาตรฐานการเรียนรู้ของวัยรุ่นทั่วโลกที่ระบุนะคะว่าทักษะด้านคณิตศาสตร์และทักษะการอ่านของวัยรุ่นอายุ สิบห้า ปีในหลายประเทศทั่วโลกลดไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ คุณฟังคะรายงานที่จัดทำโดยองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ก็ระบุนะคะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้โรงเรียนในหลายประเทศต้องปิดการเรียนการสอนเป็นเวลาหลายวันนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหานี้เท่านั้น โอ อี ซี ดี ก็ระบุนะคะว่าจากการทดสอบระดับความรู้ทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และการอ่านของเด็กนักเรียนวัย สิบห้า ปีเกือบ เจ็ดแสน คนในประเทศสมาชิก โอ อี ซี ดี สามสิบแปด ประเทศ แล้วก็ประเทศที่ไม่ใช่สมาชิกอีก สี่สิบสี่ ประเทศนะคะ โดยใช้เวลาราว สอง ชั่วโมงเมื่อปีที่แล้วก็พบว่าระดับความรู้ดังกล่าวลดลงมากที่สุด เท่าที่เคยทำการสอบลักษณะนี้มาตั้งแต่ปี สองพัน กล่าวคือเมื่อเทียบกับการทดสอบครั้งที่แล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ พบว่าทักษะการอ่านของนักเรียนลดลงราว สิบ จุดโดยเฉลี่ย และทักษะด้านคณิตศาสตร์ลดลงราว สิบห้า จุด ซึ่งเทียบได้กับการสูญเสียเวลาการเรียนรู้ไปราว เก้า เดือน ที่ผ่านมานะคะ การทดสอบของ โอ อี ซี ดี ก็ถูกนำไปใช้ในการจัดทำนโยบายด้านการศึกษาของหลายประเทศ โดยการทดสอบครั้งล่าสุดก็พบว่าวัยรุ่นราว หนึ่งถึงสี่ มีคะแนนด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และการอ่านในระดับต่ำ ซึ่งหมายความว่าไม่สามารถถอดสมการคณิตศาสตร์หรือถอดความหมายของสิ่งที่อ่านแบบง่ายๆได้ค่ะ แอนเดรียส ชไลเชอร์ ผอ.ด้านการศึกษาของ โอ อี ซี ดี ก็กล่าวว่าโควิดอาจจะมีส่วนในเรื่องนี้แต่จะไม่ให้ค่ามากเกินไป และมีปัจจัยเชิงโครงสร้างอื่นๆ และอาจจะถือว่าเป็นผลกระทบในระยะยาวต่อระบบการศึกษาที่ผู้จัดทำนโยบายควรทำไปนำไปพิจารณาอย่างจริงจัง แม้ว่าครึ่งหนึ่งของวัยรุ่น แปดสิบเอ็ด นะคะ ประเทศที่ทำการสำรวจในครั้งนี้ล้วนมีผลคะแนนลดลง แต่เยอรมนี ไอซ์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ และนอร์เวย์ ก็คือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่มีคะแนนด้านคณิตศาสตร์ลดลงมากที่สุด รายงานพบด้วยนะคะว่าผลคะแนนที่ต่ำนะคะ อาจจะมีความเชื่อมโยงกับอัตราการใช้โทรศัพท์มือถือในระดับสูงรวมทั้งเชื่อมโยงกับปัญหาขาดแคลน คุณครูในทางกลับกันนะคะ ประเทศที่สามารถจัดหาทรัพยากรพิเศษ เพื่อสนับสนุนการทำงานของครูในช่วงการระบาดของโควิดได้นั้น มักมีคะแนนการสอบดีกว่าด้วยค่ะ สิงคโปร์คือประเทศที่นักเรียนมีผลการทดสอบดีที่สุดทั้งในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และการอ่าน โดยมีคะแนนเฉลี่ยนำหน้าประเทศอื่นนะคะ ราว สามถึงห้า ปี รองลงมาจากสิงคโปร์ก็คือมาเก๊า ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ ที่ล้วนทำคะแนนได้สูงในด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่วนในด้านการอ่านนะคะ ไอซ์แลนด์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไต้หวันล้วนทำคะแนนได้ดีที่สุด ปิดท้ายกันที่ข่าวจากวิกิพีเดียที่เผยแพร่ Chat จี พี ที ที่ได้รับการค้นหามากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มูลนิธิ วิกิมีเดีย องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่อยู่เบื้องหลังสารานุกรมเนื้อหาเสรีวิกิพีเดียเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมียอดเข้าชมเนื้อหามากกว่า แปดหมื่นสี่พัน ล้านครั้งในปีนี้ เปิดเผยว่าบทความ ที่เกี่ยวข้องกับ Chat จี พี ที แชทบอท ปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับการพูดถึงทั่วโลก ขึ้นแท่นเนื้อหาที่ได้รับการค้นหามากที่สุดประจำปีนี้ นับตั้งแต่เปิดตัวเมื่อปีก่อนนะคะ Chat จี พี ที เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกจากที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ดังกล่าวได้เข้าไปสู่ภาคการศึกษา สาธารณสุข กฎหมาย และไปจนถึงการเทศนาธรรม แชทบอทปัญญาประดิษฐ์นี้ก็ยังสร้างการถกเถียงที่มากขึ้นเกี่ยวกับศักยภาพและภัยอันตรายของ Generative เอ ไอ ซึ่งได้รับการบันทึกอยู่ในข้อมูลของสารานุกรมวิกิพีเดียด้วย อันดับสองก็ตกเป็นของรายชื่อของบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ล่วงลับในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถือว่ามีการค้นหามากขึ้นเรื่อยๆ โดยพุ่งจากอันดับสี่ในปี สองพันยี่สิบสอง มาอยู่ที่อันดับสองในปีนี้ นอกจากนี้ยังมีการค้นหาประวัติของคนดังมากมาย อาทิ แมทธิว เพอร์รี่ ดาราจากซีรีส์ชื่อดังในยุค เก้าสิบ Friends แล้วก็ลิซ่ามารี เพรสลีย์นะคะ ศิลปินและลูกสาวคนเดียวของตำนานร็อกแอนด์โรล เอลวิส เพรสลีย์อีกด้วยค่ะ อันดับสามเป็นของการแข่งขันคริกเก็ต สองพันยี่สิบสาม นะคะ คริกเก็ตเวิลด์คัพ แล้วก็ อินเดียนพรีเมียร์ลีกในอันดับ ที่สี่นะคะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เนื้อหาเกี่ยวกับกีฬาคริกเก็ตได้รับการค้นหาเป็นอันดับต้นๆ นับตั้งแต่มูลนิธิ วิกิมีเดียเริ่มมีการจัดอันดับนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ อันดับห้าเป็นภาพยนตร์นะคะ ออฟเพนไฮเมอร์ เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญชีวประวัติของเจโรเบิร์ต ออฟเพนไฮเมอร์ นักฟิสิกส์เจ้าของฉายาบิดาแห่งระเบิดปรมาณูจากฝีมือผู้กำกับคริสโตเฟอร์ โนแลน ในส่วนที่มีการใช้วิกิพีเดียภาษาอังกฤษมากที่สุดในปีนี้ก็ได้แก่สหรัฐอเมริกานะคะ หรือ สามหมื่นสามพันสองร้อย ล้านครั้ง สหราชอาณาจักร เก้าพัน ล้านครั้ง อินเดีย แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านครั้ง แคนาดานะคะ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านครั้ง และออสเตรเลีย สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านครั้ง ข้อมูลจากมูลนิธิวิกิมีเดีย อันดับการจัดอันดับข้อมูลการค้นหาดังกล่าวเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน แล้วก็จะมีการอัปเดต การจัดอันดับอีกครั้งในวันที่สามของมกราคมปีหน้าค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้ เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ คุณฟังกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันใหม่ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารนะคะ ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook RMUTP Live ค่ะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทาย เสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ